ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามทางช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงนะคะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้แอดสิพาไปตามแนวทางเซียนสุรินทร์นะคะงวดที่แล้วเพิ่นให้ มา05เขาอีหลีค่ะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปติดตามนำกันค่ะ
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด การลงทุนมีความเสี่ยง100%โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ สวัสดีค่ะเซียนสุรินทร์
ครับผมสวัสดีครับ
ปาดโธ่ <laughs> เป็นจังไงล่ะ <laughs> โอ้ โอ้
อ๋อ พอดีขับรถมาส่งแฟนมาทำงานครับเมื่อกี้
โอ้เพิ่นมาส่งไปทำงาน
มาจากเก็บเฮดพอดีครับ
ปาด งวดที่แล้วเต็มเต็มเลยนะคะเนาะ เลขวิ่งบ่หลุดอีหลีเลยเลขวิ่งเพิ่นน่ะ
ครับ
สามตัว 075
เลขวิ่งแล้วเล
เกือบแตกสามตัว
ขวันพระจะเข้าตลอด
โอ้เลขวันพระที่เพิ่นย้ำไว้ว่ามี0มี3มี 8แตกอีหลีอ่ะ
ครับ ใช่ ครับเพราะว่าเลขวันพระมันจะมีแบบนี้เลยครับทุกงวดอ่ะ
โอ้สถิติ
งวดนี้ก็มีวันพระอีก
แม่นเป็นวันพระ วันที่16นี่
ครับ
จะมี0มี3มี8 อีก
ที่16 วันพระอีก
ใช่ไหม
ก็เหมือนเดิมครับเลข้
โอ นี่เป็นเคล็ดของอันเคล็ดลับเด็ดๆ
ใช่ครับ ถ้าเลขออกวันพระจะมีเลขพวกนี้มันจะ
โอ้
ติดตลอดเลขวิ่ง
เป็นแนวทางเด็ดๆจากเซียนสุรินทร์เพิ่นว่าเลขวันพระจะมีติด0ติด3ติด8ติดอีหลีพี่น้องนี่แอดเขียนตัวน้อยๆห้อยไว้สำหรับแนวทางงวดที่แล้ว แอดแตกของเพิ่นอีหลี และที่แน่ๆก็05เต็มๆบนด้วย3ตัวให้075เกือบมันแตก3ตัว <laughs> เอามาแล้วนะคะเซียนสุรินทร์
ครับอัน เจอแต่เลขอัน
เอางวดนี้สิเป็นจังไดสิ เฮ่ต่อบ่ มาแล้วมาแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะเซียนสุรินทร์
ครับผม ครับ ครับไอ้งวดนี้วิ่งไอ้บนกับ8 8 กับ 9นะครับ
เดี๋ยวนะแนวทางวันที่16ธันวาคม65เด้อค่ะพี่น้อง FC วิ่งบนอะไรนะคะ
บนวิ่ง8กับ9
เดี๋ยวนะจะบน8กับ9ค่ะ8กับ9
ครับผม จับ คู่
สัญญาณมีไหมสัญญาณดีไหม สัญญาณจะหลุดไหม <laughs> ยังอยู่ไหม
นี่
ยังอยู่สัญญาณดีไหมชัดไหม
อยู่ครับ ครับ สัญญาณดีครับ
อ่ะค่ะจับคู่ค่ะ
จับคู่ให้85กับ86ครับ
85 86ค่ะ
86
ค่ะ
แล้วก็95กับ96
เลขเก้า 9 5 9 6
ครับ
เลขสูง แต้มสูง
สามตัวนี้ผมให้385กับ386ครับ
3 8 5 3 8 6แสดงว่าเด่น8
ครับผม
เด่น8
ว่าเด่นตัวเด่นนี้ผมจะให้เน้น86นะครับ
86เน้นตัวเน้น86นะคะเซียนสุรินทร์
ครับผม3ตัว386ครับ
อะไรนะคะ3ตัว ชุดไหนคะ
86
386 386เพิ่นว่า
ครับผม
ค่ะ ให้มา
ล่าง
สี่หางคือเก่าล่าง
ครับล่างนี้ผมวิ่ง4ครับ
ล่างวิ่ง4ตัวเดียวล่าง
จับคู่ให้49กับ41ครับ
49กับ41 49 41
ครับผม
49กับ 41
เน้น ตัวเน้นนี่เน้น49นะครับ
โอ้ตัวแรกเลย เอาวงกลมไว้เลย วงกลมจะตองหวัดรถ <laughs> เอาลืมเซียนสุรินทร์งวดที่แล้วฝันเห็นขี้น่ะเนาะป้าดโถ
ครับ
ใช่ไหมได้อาบ
ผม ถ้าฝันแบบนี้จะออกตลอดครับ
แม่นเพิ่นบอกก่อนสิเลขสิออกอีกโอ้ วันนี้ฝันยังวันนี้ฝันยัง
วันนี้ยังไม่ฝันเลยครับ
เอาแล้วใกล้ๆวันเดี๋ยวจะโทรหาใหม่ <laughs> โอ้แต่ว่าแม่นอีหลีได้เพิ่นก็เว้าแล้วเนาะเพิ่นบอกว่า
ครับ
จะฝันย่ำใดได้โชคย่ำนั่นแม่นอีหลีค่ะพี่น้อง
ถ้า ตลอดเพราะว่าถ้าผมฝันเกี่ยวกับพี่นี่ผมจะได้โชคถึงเลขตลอด
ที่แน่ๆมันก็เป็นเลขวันพระอีกแล้ว
ครับ
วันพระนี่
ออกพระ วันพระงวดนี้ออกวันศุกร์เลขมันจะออกสูงหน่อยครับ
โอ้ เลขจะออกสูงแต่ว่าที่แน่ๆกันวันพระนี่มีติด0ติด3ติด8คือเก่าที่เพิ่นว่าเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่
แม่นมีแต่
ติด 3ติด0ติด8ทุกวันพระตั้งแต่ โอ้มันหลายปีหลายงวดแล้วผมจะ จับเน้นใน จดไว้ครับมันจะมี0มี 3 8
โอ้ สถิติ เพิ่นมีสถิติของเพิ่นพี่น้อง
ครับ
โอ
มันเย้อะไอชุด ตั้งแต่ปี64 65มาที่เข้า0330อยู่นั่นแหละว่าจะออกวันพระสลับไปสลับมาอยู่นั่นแหละครับ
เออ ค่ะ โอ
แล้วก็มี 38
้ อ่ะ
80มันมีแบบนี้เลยเลขวันพระ มันเกี่ยวกับ8เข้าตัวใดตัวหนึ่งครับถ้าใครมีเลขวิ่งแบบเน้นๆวิ่งมาตัวเดียวก็จับ คู่เอาเลยก็ได้มี0มี3มี8ครับ
เหมือนงวดที่แล้วก็มาทั้ง05ทั้ง08
ใช่ใช่ครับศูนย์บนศูนย์ล่าง
มาทั้งสองตัว ศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง เอางวดนี้แห่ง ล่างให้มาสองหางใช่ไหมหรือว่าแอดจดผิด ถูกไหม
ใช่ครับสองหาง49กับ41
โอ้ ล่างเพิ่นให้มาสองหาง เอาคัดพิเศษ
ครับ
49 เน้น
ครับ
ก็
41กับ49เพราะว่าเน้นตัวเน้น49
ค่ะแต่ว่าฝันเดี๋ยวรอก่อนเนาะเพื่อใกล้ๆมือ
ครับ
เอา ว่าที่ FC เพิ่นอาจจะติดตามอยู่เพิ่นเซียนสุรินทร์บอกสู่ฟังมื้อนั้นว่าฝันคักฝันแน่ <laughs> แตกอีหลี
ตรงว่าไอ้ ชุดนั้นก็คนแถวบ้านเขาก็ฝันได้อับที่มันผมเลยแต่ผมว่าถ้าฝันอย่างนี้จะมีโชคถือเลขเยอะ
โอ้
สุดท้ายเขาก็ถือเยอะจริงๆของเขาเพราะว่า
โอ้
บางคนเขาก็ ถ้าฝันอย่างนี้
แม่น โอ้
ว่าแต่ผมถ้าฝันแบบนี้มีแต่
ดีแต่ของเซียนสุรินทร์ <laughs> เขาอีหลีของเพิ่นพี่น้อง
ถืออยู่ ครับเข้าตลอด
FC 05มาอีหลีโอ้เพิ่นให้มาแค่3หางหนึ่งงวดที่แล้วเนาะโอ้ เอา ค่ะ
เพราะว่า ถ้าชุดเต็มผมก็มีแค่นี้แหละชุดเต็มอ่ะจะไม่ให้เยอะกว่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะแม่น
ครับ
ของเซียนสุรินทร์น้อยอีหลีพี่น้อง
นอกจากผมจะคัด ครับ ถ้าผมคัดออกมันจะเหลืออย่างละสองนั่นนะ
เอาเดี๋ยวถามเมืองอีกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เพื่อสิฝันอีกขึ้นได้สิอาบสินอนอาบเลยเพิ่นว่า
ครับ <laughs>
<laughs> ค่ะเอารบกวนเซียนสุรินทร์เท่านี้นะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะขอบพระคุณสำหรับแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
อ่ะมาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง FC เซียนสุรินทร์นะคะงวดที่แล้วปาด เพิ่นให้มา70 50 75 สามตัวให้075ฝันว่าได้อาบ บ้านเฮาเอิดอืออันแหละอาบคักอาบแน่พี่น้องแล้วเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่น ว่าถึกแน่อยู่ในนี่แหละเพิ่นว่าออกอีหลีค่ะ05นะคะบนด้วยแล้วก็บนนี่วิ่ง0กับ7แตกอีหลีสำหรับ0ก็มานะคะผู้ใดที่ติดตามเลขวิ่งเพิ่นอยู่กะพิจารณาเมืองบนวิ่ง8กับ9ส่วนล่างวิ่ง4ค่ะพี่น้อง FC นะคะ นี่ก็เป็นแนวทางเด็ดๆจากเซียนสุรินทร์ เพิ่นก็ฝากแนวทางให้พี่น้อง FC ตัวเลขเพิ่นก็น้อยชุดอยู่ค่ะแอดสังเกตเมืองเนาะ บนให้มาแต่ว่า เพิ่นว่างวดนี้ขึ้นสูงเนาะค่ะเนาะ เลขออกวันศุกร์ เพิ่นว่ามีโอกาส ที่สูงบ่สูงก็ลุ้นไปนำกันค่ะนะคะ เอารอบผลวันที่16ธันวาคมพุ่นละแต่ว่าจังใดถ้าแม่นโค้งใกล้ๆโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันได้แอดจะ ตามให้พี่น้อง FC เฮาเนาะค่ะเนาะ ที่แน่ๆปล่อยมาแล้วต่องวดนะคะหลังแตก05เต็มๆ เซียนสุรินทร์ปล่อยมาแล้วมี85 86 95 96นี่คือชุดบนนะคะ3ตัวเพิ่นให้มา2หางก็คือ385แล้วก็386ส่วนสำหรับล่างวิ่ง4มี49กับ41ทำนั่นค่ะพี่น้อง FC นะคะ พิจารณาไว้เพื่อเป็นแนวทางจดไว้แคปไว้เดี๋ยวสิ พลาดเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางเด็ดๆดีๆจากเซียนสุรินทร์ ขอบพระคุณแนวทางคนหลายๆสำหรับคลิปนี้ ให้ FC แฟนช่องเฮงๆนำกัน วันที่16ธันวาคม65นี่แหละพี่น้อง FC นะคะขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมาโดยตลอดสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ